กลุ่มที่ 7 เรื่องโปรโตคอลทำซ้ำ Selective โปรโตคอลสามารถรับและส่งได้ครั้งละ5แพ็กเกจเท่านั้น เริ่มจากการส่งที่แพ็กเกจที่0แพ็กเกจที่0เมื่อส่งแล้ว มันจะเลือกรับเฉพาะแพ็กเกจที่0เท่านั้น เมื่อส่งเสร็จแล้วมันจะ acknowledge กลับไปที่แพ็กเกจที่0เช่นเดิม เมื่อส่งแพ็กเกจที่0เสร็จจะเริ่มแพ็กเกจที่1ต่อ พอ เริ่มแพ็กเกจที่1ต่อ พอทำส่งถึงแพ็กเกจที่1ปุ๊บก็จะ acknowledge กลับเหมือนเดิมทำอย่างนี้จนถึงแพ็กเกจที่19การส่งแพ็กเกจถึงจะเสร็จสมบูรณ์ การส่งทีละ2แพ็กเกจ แพ็กเกจที่1จะเริ่มส่งและตามแพ็กเกจที่0จะเริ่มส่งและตามด้วยแพ็กเกจที่1เมื่อส่งเสร็จแล้วจะ acknowledge กลับไปยังแพ็กเกจที่0และแพ็กเกจที่1เช่นเดิม ทำอย่างนี้จนถึง19แพ็กเกจที่19ถึงจะเสร็จสมบูรณ์ การส่งทีละ3แพ็กเกจ แพ็กเกจจะเริ่มส่งที่แพ็กเกจที่0 1 และ 2 ตามลำดับ เมื่อส่งเสร็จแล้วจะ acknowledge กลับไปที่แพ็กเกจที่0 1 และ 2 เช่นเดิม ทำอย่างนี้จนถึงแพ็กเกจที่19แพ็กเกจถึงจะเสร็จสมบูรณ์ การส่งทีละ4แพ็กเกจจะเริ่มที่แพ็กเกจที่ 1 0 0 1 2 และ 3 จน 0 1 2 และ 3 เมื่อส่งเสร็จแล้วจะ acknowledge กลับไปยังแพ็กเกจที่ 0 1 2 และ 3 เช่นเดิม ทำอย่างนี้จนถึงแพ็กเกจที่ 19 แล้วถึงจะเสร็จสมบูรณ์ การส่งทีละ5แพ็กเกจ ซึ่งแพ็กเกจนี้จะส่งได้แค่5แพ็กเกจเท่านั้น เริ่มที่แพ็กเกจที่ 1 0 0 1 2 3 และ 4 เมื่อส่งเสร็จแล้วจะ acknowledge กลับไปยังแพ็กเกจที่ 0 1 2 และ 3 4 ตามลำดับ เมื่อส่งเสร็จแล้วจะต้องทำส่งไปยังถึงแพ็กเกจที่ 19 ถึงการส่งแพ็กเกจนี้จะเสร็จสมบูรณ์ ขอบคุณครับ